ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 29 ในถนนเดียวกัน ในห้วงจิตสิ่งหนึ่งที่เฉียวเฟิงสัมผัสได้ชัดตอนนี้คือ การต่อสู้แลกชีวิตที่บุรุษหน้ากากเหล็กแทบไม่มีสิทธิ์คิดถึงชัยชนะ ความรู้สึกนี้ของเฉียวเฟิงรู้สึกราวกับตัวเองเป็นบุรุษหน้ากากเหล็กจริงๆ ก่อนหนึ่งประโยคจะดังขึ้นมาในห้วงจิตของตัวมัน ระดับจอมคนขั้นที่ 9 ตอนนี้เฉียวเฟิงมองไปที่บุรุษชุดขาวผู้มีท่วงท่าสง่างามที่รออยู่ ระดับเจ้ายุทธภพขั้นที่ 9 คือเสียงที่ดังในห้วงจิต คล้ายต้องการบอกความต่างของระดับต่อสู้ให้เฉียวเฟิงรับรู้ ดวงตาเฉียวเฟิงเบิ่งกว้างทันที
เป็นเจ้าใช่หรือไม่
บุรุษหน้ากากเหล็กพูดด้วยน้ำเสียงโกรธแค้น
เป็นข้า
ชายชุดขาวกล่าวด้วยท่าทีสบายๆ จากนั้นกล่าวคำพูดต่อ
แต่ถึงแบบนั้นทั้งโลกก็ไม่รู้ว่าเป็นข้าที่กระทำ
ชายชุดขาวเอามือชี้ไปที่กลางหน้าผากของตัวเอง จากนั้นไม่ช้ารอยแดงกลางหน้าผากของบุรุษชุดขาวก็มีดวงตาดูน่ากลัวปรากฏขึ้นที่กลางหน้าผาก
นี่มันวิชาแห่งมาร เนตรเชื่อมวิญญาณ เดรัจฉาน นี่เจ้าสังหารชีวิตผู้คนไปมากเท่าไหร่ จึงได้วิชาลวงจิตนี้มา
บุรุษหน้ากากเหล็กกล่าวอย่างโกรธแค้น ราวกับรู้ว่าวิชานี้มันยากลำบากและต้องทำชั่วเพียงไหนถึงจะได้มันมา บุรุษชุดขาวที่ลอยกายอยู่มันหัวเราะก่อนตอบคำ
ไม่มากไม่น้อย ทารกจากท้องมารดาสด10,000เท่านั้น เพื่อปลุกเนตรมารนี้ให้ตื่นขึ้น แต่นั่นยังไม่รวมถึงวิธีก่อนที่จะได้มันมานะ ข้าสังเวยผู้คนทำพิธีเรียกจิตวิญญาณเทพมารเพื่อประทานสิ่งนี้ให้ข้า เลือดและโลหิตสตรีล้านชีวิต ข้าจึงได้เนตรมารนี้มา
บุรุษหน้ากากเหล็กนิ่งไปครู่ มือกำกล่องเหล็กแน่นขึ้น มันโกรธแค้น แต่ก็มีความใคร่รู้ มันจึงถามคำถามบางอย่างอีกครั้ง
ทำไมเจ้าจึงต้องทำเช่นนั้นกับนาง เหตุใดเจ้าจึงถามคำถามที่คนทั้งโลกต่างก็รู้คำตอบ หากเจ้ามีโอกาสเช่นข้า เจ้าจะไม่กระทำเช่นข้าหรือ ไอ้บัดซบชั้นต่ำ ไม่ ข้าไม่ใช่เดรัจฉานเช่นเจ้า
บุรุษหน้ากากเหล็กตะโกนก้อง เมื่อพูดจบมันขับพลังเปิดกล่องเหล็กทั้งสามทันที ภายในนั้นมีอาวุธประเภทต่างๆจำนวนมากนับร้อยชิ้น มันถาโถมกระโจมสู่ท้องฟ้า อาวุธทุกชิ้นทุกอันแน่นไปด้วยพลังและความคลั่งแค้น ฮ่าฮ่าฮ่า บุรุษชุดขาวที่มีท่วงท่าสง่างามในตอนนั้น ตอนนี้กลับดูน่ารังเกียจอย่างประหลาด โดยเฉพาะเวลาที่มันหัวเราะ ตัวมันราวกับเป็นเดนมนุษย์ที่โสมม ต่ำช้า และเสื่อมทรามอย่างที่จะมิอาจหาคำนิยามได้ ตุ่ม เสียงระเบิดกึกก้องจากการปะทะ หนึ่งชั่วยามต่อมา ตอนนี้หน้ากากของบุรุษหน้ากากเหล็กมันแตกร้าว เผยให้เห็นใบหน้าที่แทบจะดูไม่เหมือนคนของตัวมัน หากแต่ภายใต้ใบหน้าอันอัปลักษณ์นี้ จิตใจของบุรุษผู้นี้ช่างซื่อตรงและกระจ่างใส ดุจเพชรน้ำงามที่ไร้มลทินทั้งปวง ร่างกายของบุรุษหน้ากากเหล็กตอนนี้เต็มไปด้วยเลือด แต่มือของมันยังกำอาวุธแน่นโดยไม่ยอมปล่อย อาวุธนับร้อยที่เตรียมมาตอนนี้เหลือเพียงดาบสองเล่มที่อยู่ในมือของมัน แม้ร่างกายตอนนี้จะอ่อนล้าเหลือทน แต่หัวใจของมันยังบีบรัดให้ตัวมันยังมีชีวิตและยังต้องก้าวต่อไป มันจำต้องสู้ สู้ไปจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตจะขาดหาย ส่วนบุรุษชุดขาวก็ดูแย่พอสมควร แต่ก็ไม่หนักหนาเท่าบุรุษหน้ากากเหล็ก มันตกตะลึงในความสามารถของบุรุษหน้ากากเหล็ก แต่ก็แอบหวาดกลัวอย่างลึกซึ้ง แต่ถึงอย่างนั้นภายนอกของมันก็ยังกรีดร้องและบ้าคลั่ง มันคิดว่าตัวมันกุมชัยชนะแน่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเกินคาด เกินคาดจริงๆ แม้วันนี้เจ้าจะตาย แต่ก็จงรู้ไว้ไอ้สวะหน้าโง่ ข้าผู้นี้จะย่ำยีนางซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำนางราวกับเป็นสวะตัวเมีย ขืนใจนางซ้ำๆ แต่ภาพที่นางเห็นจะเป็นเจ้า เจ้าที่กระทำชั่วช้าต่อนาง ไม่ใช่ตัวข้าที่นางเห็น ฮ่าฮ่าฮ่า
บุรุษชุดขาวตอนนี้มันพูดด้วยใบหน้าอันสะอิดสะเอียน ไม่ช้ามันชี้ไปที่ดวงตามารที่กลางหน้าผากของตัวมัน
ด้วยสิ่งนี้ไง ไอ้สวะบัดซบ ฮ่าฮ่าฮ่า
หลังจากกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งและมีความสุข มันจึงพูดต่อ พร้อมมองร่างของบุรุษหน้ากากเหล็กที่อ่อนโทรม คล้ายมันคิดความต่ำทรามบางอย่างได้
ไอ้สวะโง่ ตอนนี้อยู่ดีๆข้าก็มีความสุข คิดอ่านอะไรได้ มันช่างมอบความสุขอันวิปริตให้ข้าอย่างมากล้น วันนี้ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ข้าจะให้เจ้าได้มีชีวิตอยู่ ได้มีโอกาสพบเจอนางอีกครั้ง เพื่อให้เจ้าได้เห็นสายตาของนางที่มองเจ้าด้วยความรังเกียจ สายตาแห่งสตรีที่มองดูเจ้าเป็นชายชั่วช้าที่ย่ำยีขืนใจนางอย่างชั่วช้าอย่างถึงที่สุด ด้วยสายตาอาฆาตแค้นที่นางมีต่อเจ้า มันจะกลืนกินเจ้า ทำให้เจ้าทุกข์ทรมานยิ่งกว่าตาย กระบี่ในมือนางจะปักลงที่กายเจ้าซ้ำไปซ้ำมา จากนั้นเจ้าจะค่อยๆตายอย่างทรมาน ตายโดยคนที่เจ้ารักและนับถือที่สุด ตายด้วยกระบี่ในมือของนาง เป็นอย่างไรเล่า เรื่องราวเช่นนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า มันมีความสุขหรือไม่ เจ้าลองคิดดูไอ้สวะ ตอนนี้ข้าอยากเห็นนัก ภาพการตายเช่นนี้ของเจ้า ไอ้สวะที่กล้าท้าทายข้าต่อหน้าฝูงชน จนทำให้ข้าต้องเสียเวลามาอยู่ที่นี่ แทนที่จะได้เสพสมกับเราอิสตรี
บุรุษชุดขาวหัวเราะมุมปากราวกับคนบ้าในตอนนี้ ใบหน้าที่เคยสง่างามน่านับถือของมัน ตอนนี้กลับดูเหมือนมันจะไม่ใช่คน สภาพมันไม่ต่างจากมารปีศาจที่แสนต่ำช้าเวลาพูด
และเพราะเหตุนี้เหตุผลที่ข้าได้พูดไป มันจะเป็นผลให้นางฟ้าผู้งามราวเทพธิดาจะต้องฆ่าเจ้า เพื่อการนั้นทุกสิ่งของนาง ความงามร่างกายจิตใจ ไม่ช้านางจะสยบต่อข้าทั้งหมด เพราะข้าจะเป็นบุรุษผู้จะนำพานางไปสู่การแก้แค้น การปลดปล่อยเพียงหนึ่งที่จะทำให้หัวใจนางสงบ โดยใช้เจ้าเป็นเครื่องสังเวย ไอเดรัจฉาน เจ้ามันคือผู้ต่ำทรามผู้เกินเยียวยาแล้ว เจ้ามันคือสวะ เดนคน หาใช่มนุษย์ไม่
บุรุษหน้ากากเหล็กกรีดร้อง โลหิตชุ่มปาก พร้อมระเบิดพลังปราณขั้นสูงสุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นมันพุ่งตัวอย่างไม่กลัวตาย เข้าหาบุรุษชุดขาวด้วยความเร็วสูงยิ่ง กระบี่พุ่งทะลุร่างบุรุษหน้ากากเหล็กเป็นรูกว้างจนมองเห็นได้ ร่างแห่งบุรุษผู้มีหัวใจกล้าแกร่งล่องลอยเคว้งกลางนภา แผ่นฟ้าส่องสว่าง หากแต่โลกของบุรุษหน้ากากเหล็กกลับค่อยๆมืดมิด หัวใจของมันเจ็บปวดอย่างถึงที่สุด เสียงของบุรุษหน้ากากเหล็กค่อยๆแผ่วเบา
ท่านอาจารย์
น้ำตานองหน้าไหลเปื้อนหน้ากากเหล็กที่ตอนนี้ชุ่มเลือด พร้อมแตกร้าวจนหน้ากากไม่อาจจะปกปิดใบหน้าได้อีกต่อไป บุรุษชุดขาวบินลอยเหนือฟ้า และร่างของบุรุษหน้ากากเหล็ก มันจ้องมองหัวเราะและเย้ยหยัน ก่อนจะกล่าวคำเสียงก้อง
ข้าจะครอบครองทุกสิ่ง ทั้งร่างกายของนาง ทั้งหัวใจของนาง เพราะข้าคือ ปราชญ์กระบี่ไร้พ่ายที่ผู้คนทั่วหล้าต้องยอมสยบต่อข้าอย่างไรเล่า ฮ่าฮ่าฮ่า กระบี่แห่งข้าคือกระบี่ที่ผู้คนทั้งโลกต้องนับถือ ส่วนเจ้า เจ้าคือไอ้บุรุษชั่วช้าผู้ต่ำทราม ที่ทั้งโลกใบนี้จะจารึกและสาปแช่งดูหมิ่นไปตลอดกาล นอกจากนั้น นางผู้งามตระการจะแก้แค้นไปชั่วชีวิต แม้เจ้าจะตายเป็นผี
ท่ามกลางถนนผู้คนพลุกพล่านกลางเมือง เด็กน้อยคนหนึ่งทรุดตัวนั่งคุกเข่าน้ำตานองหน้า และในถนนเส้นเดียวกัน สตรีนางหนึ่งนั่งบนหลังม้ามีหมวกและผ้าปิด อยู่ๆหัวใจนางพลันรู้สึกถึงใครบางคนที่โหยหา หากแต่นางก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ